ใส่น้ำมันกันเลยบ่
ผักชีไว้ เห็นพวกออมบ่
หัวใหญ่คักเนาะ ตีดังดีขนาด
ในซีซั่น ผัดผัก น้ำจะไม่เอาบ่
แล้วแต่ อ้าว ผงชูรสใส่อีกแล้ว
ใส่หลาย
ใส่สบาย
ใส่หลายแซ่บหลาย รสดีอีกแล้ว
โอ้ย
ยังน้อยอยู่ เอาเบิ่งกันนะ ซิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใด โอ้ แต่ขาต้นไปไสวะ โอ้ ซิมต้องซิมขาต้นมัน ขาอ้นมันบ่ เรียบไปปะ ครับ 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 อู้ รสชาติเข้มข้นดีว่ะ เออ แซ่บ
พุ่น จามหัวสั่นหก
เออ จามคักจามแน่ ผัดอยู่ตาราง จามหัวเทิงพุ่นน่ะ เออ สุดยอด
แซ่บ
ครับ
สวัสดีครับ มาครับ ถิ่นอีสาน บ้านหนองครก สิพามากินผัดเผ็ดกบมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ผัดเผ็ดกบเฮ็ดแล้วพี่น้อง ทั้งเฮ็ดทั้งฝนตกเลยมื้อนี้เด้อ นี่พี่น้อง นี่ มาเบิ่ง โอ้ ซีมันกันนะ ข้าวน้อง นี่ข้าวเหนียวพอ
เหนียว กินบ่แง่นะ
กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ย หาแต่เครื่องเนี่ยผมเนี่ย หาคุยแต่ใบกะเพราแล้วแซ่บดี
อาใช่ก็ว่าใบกะเพรากับปลูกเองก็ว่าไปกิน
กบตัวมันไงเลยพี่น้อง อร่อยดี พริกเนื้อ ซอยพริกใส่พร้อมพี่น้อง สูตรสารคามเพิ่น แต่ผมมาแต่เครื่องเทศแล้วแซ่บดี
หอมเหรอ
หอม โอ้ หาขาต้นมันก่อนนะ ขาโอ้ยไปใส่ปะ พี่น้อง โอ้
เป็นสะใจเนาะ
โทษเด้อพี่น้องเด้อ กบใหญ่มันขามันแข็งแฮง
เจ้าคือกินเป็นตาสุดดวดแท้
กินกับข้าวเหนียวกับข้าวกันพี่น้อง ข้าวเหนียวคุยพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ นี่คือผัดเผ็ดกบพี่น้องเอ้ย
ตีไข่บ่แปะ ตีไข่แน่
กระดูกแข็งแฮงพี่น้อง กบเนี่ย กินกับผักชีมันเข้ากันบ่ เข้ากันพี่น้อง เข้ากันอยู่ ผักแพว โอ้ย แซ่บหลาย
โอ้ยเนาะ อันนี้หมากปลาเขา
เกือบม้างแล้ว จะม้างพาเขาแล้ว แต่ใส่เครื่องเทศมันหอมเลยพี่น้องเด้อ <coughs> หอมดีขนาด เครื่องมันก็ถึง รสชาติมันก็เลยจวดจังหน่อย จับ กินไปก่อน คนนั่งถ่า บ่อยากมากินดีนะ โอ้ แซ่บดีพี่น้อง
เผ็ดจังแซ่บ
กระดูกยำกวดๆ เลย แข็งแฮง กระดูกแข็งแฮงพี่น้อง ไปแขวบ่ดียำบ่ได้เด้อ โอ้แซ่บดีพี่น้อง มื้อนี้ผัดเผ็ดกบ รวมถึงเครื่องนั้นก็แซ่บดีเนาะพี่น้องเนาะจากพ่อครัวจากสารคามพี่น้องมาเฮ็ดสู่กินมื้อนี้ <coughs> คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณครับ